สวัสดีครับ จากตรงนี้ถนนสายหนึ่งกำลังจะปั่นออกนอกเมืองลงไปทางทิศใต้ครับ ในระยะทาง 13 กิโลเมตร โดยเราจะไปปั่นตะลุยหมอกกันที่พรุค้างคาวครับ ถึงแล้วครับสวนสาธารณะพรุค้างคาว สวนสาธารณะที่ตั้งอยู่บริเวณป่าพรุ หรือป่าที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มชุ่มน้ำ และเมื่อคืนฝนตกชุ่มฉ่ำครับ เช้านี้หมอกจึงลงขาวโพลนไปหมด เมื่อแดดจ้า หมอกก็จาง ชมบรรยากาศยามหมอกจางกันต่อครับ ฟากหนึ่งของสวนติดกับสนามกีฬาพรุค้างคาวครับ ส่วนอีกด้านเป็นตลาดน้ำบ้านพรุ